Part นี้นะครับจะเป็นการสุ่มเกิดเป้าหมายนะครับ อันดับแรกนะครับไปที่ Hierarchy นะครับ กดคลิกขวานะครับ ไปตรง ทรี ดี Cube นะครับ โดยเราจะสร้างตัว Target ขึ้นมานะครับ โดยเราจะตั้งชื่อว่า Target หนึ่ง นะครับ ครับ แล้วก็มาตรง Transform นะครับ กด Reset ครับ และให้เราปรับแกน Y ของมันนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า ครับ สเกลเราปรับเป็น สอง นะครับ ปรับแกน Y เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ตรง rotation โอเค แล้วเราก็จะมาสร้างตัว material ให้มันกันนะครับ โดยคลิกขวานะครับ create ครับ material เป็น เจ็ด หนึ่ง ผมจะให้เป้าหมายแรกเป็นสีฟ้านะครับ โอเค แล้วเราก็ลากใส่ตรงไปใน target นะครับ ปุ๊บ จะกลายเป็นสีฟ้าครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาตรง target แล้วเราก็จะ add ตัว rigid body ให้มันนะครับ rigid body ครับ แล้วเราก็จะเอาตัว constant lock ตัว rotation มันไว้นะครับ ไม่ให้มัน rotation แล้วก็ล็อกแกน y ไว้ไม่ให้มันลอยนะครับ ต่อไป เราก็จะไปสร้าง target ตัวที่สองอีกตัวหนึ่งนะครับ กดคลิกขวาครับ ทำเหมือนเดิมเลย เป็น cube ตัวที่สอง เป็น target สอง กด reset ครับ และเราก็ตั้งตรงนี้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ y เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ สเกลเป็น สอง แกน x ปรับเป็น สี่ นะครับ เราก็จะเลื่อนมันไปข้างหลังนิดนึงนะครับ กดคลิกขวาครับ สร้าง Material ขึ้นมาหนึ่งอัน เป็น Target สอง ครับ โอเค และเลือกสีให้มันนะครับ เป็นสี เอ่อ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ โอเค เป็นสีเหลืองแล้วครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำทั้งสองอันนี้เป็น prefab นะครับ โดยเราจะลากทั้งคู่นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ prefab ครับ อ่า จะเห็นได้ว่าตอนนี้ทั้งสองอันได้กลายเป็น prefab แล้วนะครับ ให้เราลบ target ออกไปจากตัวนี้เรานะครับ ต่อไปนะครับ ก็ไปตรงอ่า hierarchy นะครับ คลิกขวาครับ กด empty object ครับผม ให้เราอ่ามาตรง transform แล้วกด reset มันก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า spawn manager นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อมันเสร็จแล้วนะครับ สิ่งต่อไปเราก็จะสร้างตัวสคริปต์ขึ้นมานะครับ เป็นสคริปต์ชื่อว่า spawn manager เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเราก็มาสร้างสคริปต์นะครับ โดยกดคลิกขวา create ครับ C sharp script นะครับ ตั้งชื่อว่า spawner นะครับ เปิดตัวสคริปต์ขึ้นมานะครับ ประกาศตัวแปรนะครับ public game object เป็น array นะครับ โดยใส่เครื่องหมายวงเล็บอย่างนี้นะครับ เราจะเก็บตัว prefab ลงในตัวแปรเดียวนะครับ prefab นะครับ กด save ครับ กลับมาตรง Unity นะครับ ตรง Spawn Manager ครับ ลาก Spawner ใส่เข้าไปครับ เราจะได้ตัว Target Prefab เข้ามานะครับ โดยกดเครื่องหมายล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Target Prefab ทั้งสองตัวนะครับ ลากใส่นะครับ และเราก็จะได้อ่า Target Prefab เข้ามาอยู่ในตัว Array แล้วนะครับ กลับไปที่ตัวโค้ดนะครับ ให้เรานะครับลงมาตรงอัปเดตนะครับ เพิ่มเงื่อนไขการเช็คปุ่มกดนะครับ โดยผมจะเช็คการกดจากปุ่มตัว C นะครับ เพื่อ test การเสก Object นะครับ เป็น input dot get key down นะครับ key ผมจะใช้เป็นตัว C นะครับ C โอเคครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวฟังก์ชันเสกนะครับ โดยการใช้ instantiate ครับผม prefab target prefab นะครับ index จะเป็นศูนย์นะครับ โดย index นี้นะครับ ก็จะเป็นลำดับของตัว prefab ที่เราเก็บเอาไว้ใน array นะครับ เช่น ศูนย์ ก็คือ element ศูนย์นะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง ก็จะเป็น element หนึ่งนะครับ โดยเก็บเป็น array จะนับเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ และที่ต่อไปคือตำแหน่งที่จะให้มันโผล่ออกมานะครับ โดยผมจะใช้เป็น new vector สาม นะครับ แกน x เป็นศูนย์ก่อนนะครับ โดยเริ่มแรก แกน y ศูนย์จุดห้า นะครับ ไม่ให้ object มันจม ความห่างจะเป็น ยี่สิบ นะครับ อ่า เมื่อเรา ประกาศเป็นตัว ศูนย์จุดห้า เลขหลักทศนิยมครับ เราต้องใส่ f ตามหลังตัวเลขเสมอนะครับ ตามด้วยสุดท้ายก็จะเป็นทิศทางที่หันไปนะครับ โดยเราจะใช้ตัวตัวของมันเองนะครับ เป็น target ที่แบบตัวศูนย์ dot transform dot rotation นะครับ กด save ครับ กลับไปตรงตัว object นะครับ กด run ครับ กดตัว C เพื่อดูนะครับว่ามันออกมาอย่าง ตอนนี้เราเห็นนะครับว่าเราจะเสก object มาได้นะครับ แต่ว่ามันยังเป็น object ชิ้นเดียวอยู่ครับ เราจะมา random มันกันนะครับ โดยกลับไปที่ตัวสคริปต์นะครับ และประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับหนึ่งตัวนะครับ เป็น int นะครับ เราจะใช้เป็น e ตัว target index นะครับ เท่ากับนะครับ เราจะสุ่มโดยใช้ฟังก์ชัน random length นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ โดยเราจะสุ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ และ target prefab length ก็คือความกว้างของตัว array ตัวนี้นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะเป็นสองนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ถึงสองนะครับ และพอเราได้ตัวสุ่มมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวเลขที่สุ่มนี้นะครับ ใส่เข้าไปในตัว index ของมันนะครับ แทนค่าตัวแปรเข้าไปเลยครับ กด save แล้วดูผลกันนะครับ กด run ครับ ทดสอบกดเสกนะครับ อ่า เราจะเห็นได้ว่า Object เราเป็นคนละชิ้นกันแล้วนะครับ ตอนนี้ มีชิ้นหนึ่งชิ้นสองนะครับ เอาออกครับ ต่อไปเราจะ random position มันนะครับ โดยเราจะกลับไปตรงตัวสคริปต์อีกรอบนึงนะครับ ประกาศตัวแปร global ด้านบนนะครับ อ่า เป็น private นะครับ ในที่นี้เราจะอ่ากำหนดตัว float คือตำแหน่งที่ตั้งของมันนะครับ เป็น float เป็น float length ใช้คำว่า float ดีกว่า float length x เท่ากับ อืม โดยตำแหน่ง x นะครับ ความกว้างของสนามอยู่ที่ ยี่สิบ นะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า ตัว length z นะครับ ก็คือความห่างที่เป็น pos z ก็อยู่ที่ ยี่สิบ เช่นกันนะครับ ผมใช้ spawn pos z ดีกว่าจะได้ไม่งงต่อไปนะครับ พอเราได้ตัวแปรมาแล้วนะครับ เราก็จะมาแทนค่าตัวแปรมันนำมาใช้สุ่มในการแทนค่าตัวตำแหน่งตัว new vector สาม ตัวเก่านะครับ โดยเราจะประกาศตัวแปรมาใหม่ตัวตัวหนึ่งเป็น vector สาม นะครับ และตัวนี้เราจะตั้งชื่อว่า spawn pos นะครับเท่ากับครับ new เราจะต้องเป็น new vector สาม นะครับ โอเค ตำแหน่งนี้เราก็จะใช้เป็น random range นะครับ range วงเล็บนะครับ อันนี้คือจะเป็นแกน x นะครับ เราจะต้องมี สาม แกนนะครับ แกน y อะไรเหมือนเดิมคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ แกน z เราจะใช้เป็น อ่า spawn pos z นะครับ ส่วนในตัว random นี้นะครับ เราจะ random range อยู่ที่ ยี่สิบ เพราะงั้นเราจะต้องมีจุดเริ่มแล้วก็จุดจบนะครับ โดยเราจะจุดแรกเราจะต้องเป็นจุดที่น้อยที่สุดจะเป็นอ่าลบตัว pos range s นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว maximum ของมันก็จะเป็นตัว pos range s นะครับ ส่วนอันนี้ก็เราต้องใส่ f เข้าไปด้วยครับ เพราะเป็นทศนิยมครับ ในอ่าเมื่อเราได้ตำแหน่งมาแล้วครับ เราทำการแทนค่ามันลงไปนะครับ แทนตัวนี้นะครับ เซฟครับอ่าเมื่อเรากดตัว C test ดูนะครับ เราจะเห็นได้ว่า Object เราสุ่มตำแหน่งการเกิดแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกัน part ต่อไปครับ